พี่ รถเยอะมากเลยวันนี้ มันเป็นวันอะไรวะ หรือไม่ได้เข้ามาบ้านไผ่นาน <laughs> สงสัยจะไม่ได้มานาน นี่แหละพี่น้องเอ้ยไทยโขกไทยปลามาเมือง เข้ามาในเมืองไม่ได้เข้ามาในเมืองโดด โอเคผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเช่นเคยนะฮะ เออวันนี้แดดจ้ามาก ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะฮะเก้าโมงจะยี่สิบแล้ว เราจะมุ่งหน้าเข้าบ้านไผ่กันวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้เข้าบ้านไผ่มานานแสนนานนะฮะพี่น้องนะเออ นั่นแหละ วันนี้เราจะไปต่อใบขับขี่รถนะฮะ ซึ่งมันก็หมดเดือนนี้ <laughs> ใบขับขี่เราหมดไปแล้ว ห้าวันนะฮะ ห้าวันหรือกี่วันวะ ก็ประมาณสิบ สิบวันห้าวันนี่แหละห้าวันสิบวันนี่แหละ ไป let's go โอ้ยแดดพี่น้องแดด แดดโอ้ โอ้พระเจ้า แดดก็ฮ้อนฮ้อนนี่นี่ แดดมันเลี่ยมตานะพี่น้องมาดูดิ แดดมันแยงตาเป็นหลอดปีน้ำ <laughs> เหมือนกับหลอดปีน้ำ เฮ้ย มันทะลุตาเลยนะมันทะลุหมวกเลยนะ เดี๋ยววับเข้าไปในบ้านไผ่เลยดีกว่านะพี่น้องนะช่วงนี้มันแดดแรงไปหน่อยไม่มีอะไรให้ดูหรอก นะพี่ช่างนะ อ๋อสักเบาเลย โอเคผมวับไปที่บ้านไผ่เลย ไป
Two thousand years later.
โอเคนะครับผมก็ได้วาร์ปมาที่บ้านไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบ้านไผ่แล้วเด้ออ่าเมื่อกี้ไฟแดงติดมากเลย ก็เลยวาร์ปมาตรงนี้เลยนะพี่น้องนะเออนั่นแหละ พี่ รถเยอะมากเลยวันนี้ มันเป็นวันอะไรวะ หรือไม่ได้เข้ามาบ้านไผ่นาน <laughs> สงสัยจะไม่ได้มานาน เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยไทยโขกไทยปลามาเมือง เข้ามาในเมืองบ่ได้เข้ามาในเมืองโดน <laughs> รถมันก็จะหลายๆอย่างนี้แหละ นะ ว่าจะเลี้ยวหรือไม่เลี้ยวดีกว่านะ เฮ้ยดูแดดพี่น้อง สาวๆก็ไม่มีให้บึงนะ วันนี้เรามาตอบ ใบขับขี่นะ ซึ่งมันก็ได้ขาดมาเป็นเวลา นานแสนนานแล้วนะ <laughs> เราก็ได้ถึงเวลาที่จะมาต่อใบขับขี่ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ขออนุญาตครับ แต่เปลี่ยนเจ้างามแท้แน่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  เจ้าก็มาจอดตรงสั้น ครับผมไปครับ <laughs> ไปก่อนครับ ไปทางนั้นไม่ได้ดอกไฟ ไปต้องไปทางพี่ มาในช่วงเวลาเด็กน้อยนักเรียนเข้าเรียนกันนะฮะอ่าก็เลยไม่มีอะไรให้ดูนะฮะ ก็คลิปนี้ก็อยากชิวๆนะขับรถเล่นไป <laughs> ชิวไม่ได้สิเออเราต้องเข้าก่อนสิบโมงสิ ไปนัดเขานัดสิบโมงตรงเป๊ะเลยนะเราต้องไปยื่นใบนัดก่อนสิบโมงนะ พอดีใช้เส้นนะฮะอบรมอยู่ที่บ้าน อ่าไม่ต้องมาเสียเวลานั่งอบรมกับเขา เฮ้ยตำรวจจ้านะ อ้าวเป็นตาญาติแถว <laughs> เสียวตำรวจ <laughs> เสียวแท้วะ จักหลาเห็นถือลูกเบียดถือใบสั่งมาอีกแหละ เรียบร้อยได้อข่อย อะไรรถกระบะทำไมมาจอดซอยนี้ล่ะ
Two thousand years later.
โอเคเมื่อกี้ก็ได้วับมาตรงนี้เออ ซึ่งก็ไม่ได้บอกวับหรอกนะอ่านั่นแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุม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  หลุมขึ้นหลายแท้ปะอ้าย คนพ่อคนแม่เริ่มอ้าวสาวเขาก็หา โรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านไผ่เออนั่นแหละ ในบ้านไผ่เด้อ โอ้ อะไรนี่แม่สาวน้อยมาเนี่ย แท้เด้ ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้เป็นวันอบรมว่างนะวันอ่าสำหรับใครที่อยากต่อใบขับขี่หรือทำใบขับขี่เออ วันนี้เขาว่างนะฮะทางกรมขนส่งบ้านไผ่นะฮะ เออนั่นแหละ วันนี้เขาร่างเขาว่างวันที่สิบแปดนะฮะคิวว่างเยอะเลยเขาไม่ค่อยมากันหรอกวันนี้เออสำหรับใครที่จะมาต่อหรือมาสมัครมาสอบใบขับขี่นะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะฮะเออ หรือจองคิวไว้ก็ได้นะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาวันไหนก็เลือกดูได้นะฮะในอินเทอร์เน็ตเข้าไปเลย search เข้าไปเลย จะจองมาวันไหนก็ได้นะฮะเขาก็จะให้เดี๋ยวใบ ใบคิวมาใบจองมา สำหรับผมก็ได้อบรมมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ผมก็นั่งอบรมอยู่บ้านมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะเออ นี่ไงฮะตรงนี้ไง กรมขนส่งทางบกฮะบ้านไผ่นะฮะเออ เราก็จะเข้าซอยนี่แหละ สำนักงาน โอ้ยจอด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  อันตรายแถว โอ้ หอดเดียวนะหอดเดียวหอดเดียว เดี๋ยว ต่อเสร็จ ผมจะมาบอกอีกทีนะ ว่าไปช่วงต่อเสร็จเลยก็แล้วกันนะฮะ ไป
A few moments later.
โอเคผมตอนนี้ก็ลมแรงมากนะฮะเออเราต่อไป เอ็ม ซี เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเออตอนนี้ เสียงอาจจะเบาๆหน่อย คอแห้งมากตอนนี้หิวข้าวน้ำก็ยังไม่ได้กิน <laughs> เสียไป สองร้อยห้าสิบห้าบาทนะฮะ ส่วนของเรานั่นเอง
เดี๋ยวเราแต่งตัวเดินทางไป
โอเคผมแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะฮะเออ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเออ ไม่มีอะไรมากคลิปนี้
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl.